13 ตุลามหาวิปโยค
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลมาวิปโยค
13 ตุลา
มาวิปโยค
พอตุลา
มาวิปโยค
259ทุกคนชาวโชค
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลทุกคนชาวโศก
259
ทุกคนชาวโศก
พอ59
ทุกคนชาวโศก
เกิดวิปโยคพี่น้องของไทย
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลพี่น้องของไทย
เกิดวิปโยค
พี่น้องของไทย
พอประโยค
พี่น้องของไทย
ทุกคนลันทดหมดทางแก่เคย
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลหมดทางแก้ไข
ทุกคนลันทด
หมดทางแก้ไข
พอลันทด
หมดทางแก้ไข
พอล่วงปวงไทยจากไปหลับลา
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลจากไปลับลา
พอล่วงปวงไทย
จากไปลับลา
พอปวงไทย
จากไปลับลา
ทุกคนเสทองลำลองเรียกหา
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลลำลองเรียกนะ
ทุกคนเสทอง
ลำลองเรียกนะ
พอเสทอง
ลำลองเรียกนะ
เลือกคราบน้ำตาญาติยศหลดดิน
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลญาติยศหลอดดิน
เลือกคราบน้ำตา
ญาติยศหลอดดิน
เลือกคราบน้ำตา
ญาติยศหลอดดิน
พอน้ำตา
ญาติยศหลอดดิน
พอลาจากไปใจลูกทาวิน
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลใจลูกตาวิน
พอลาจากไป
ใจลูกตาวิน
พอจากไป
ใจลูกตาวิน
องค์พระผู้มินเหลืองชื่อลือนาม
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลเหลืองชื่อลือนาม
องค์พระผู้มิน
เหลืองชื่อลือนาม
พอผู้มิน
เหลืองชื่อลือนาม
แต่นี้ต่อไป ต่อเปรียบที่พึ่งหนึ่งในสยาม
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลหนึ่งในสยาม
พอเป็นที่พึ่ง
หนึ่งในสยาม
พอที่พึ่ง
หนึ่งในสยาม
ทุกชั่วโมงยามติดตามดูแล
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลติดตามดูแล
ทุกชั่วโมงยาม
ติดตามดูแล
พอติดดูแล ติดตามดูแล
ติดตามดูแล
พระอพระราชดำรัสตรัสตามกระแส
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลสัตว์ตามกระแส
พระราชดำรัส
สัตว์ตามกระแส
พอดำรัส
สัตว์ตามกระแส
พอทรงเลี้ยวแลเพื่อเพ่ปวงชน
ทุกแล้วแลจริงแล้วแลเพื่อแป้ปวงชน
พอทรงเลี้ยวแล
เพื่อแป้ปวงชน
พอเลี้ยวแล
เพื่อแป้ปวงชน
พอถ้าเด็ดไกลไปถูกแก้งน
ทุกแล้วแล จริงแล้วแลไปถูกแกงงน
พอถ้าเด็ดไกล
ไปถูกแกงงน
พอถ้าเด็ดไกล
ไปถูกแกงงน
หมู่บ้านตำบลเกิดผลดีเด่น
ถูกแล้วแลจริงแล้วแลเกิดผลดีเด่น
หมู่บ้านตำบล
เกิดผลดีเด่น
พอตำบล
เกิดผลดีเด่น
แต่นี้ต่อไปไม่ใครได้เห็น
ถูกแล้วแลจริงแล้วแลไม่ไกลได้เห็น
แต่นี้ต่อไป
ไม่ไกลได้เห็น
พอต่อไป
ไม่ไกลได้เห็น
เคยอยู่ลมเย็นกลายเป็นอาดูล
ถูกแล้วแลจริงแล้วแลกลายเป็นอาดูล
เคยอยู่ลมเย็น
กลายเป็นอาดูล
พอลมเย็น
กลายเป็นอาดูล
ชีวิตพอหลับคงไม่ดับสูญ
ถูกแล้วแลจริงแล้วแลคงไม่ดับสูญ
ชีวิตพอหลับ
คงไม่ดับสูญ
พอหลับ
คงไม่ดับสูญ
ถ้าโรคอาดูลเกินคำลำพัน
ถูกแล้วแลจริงแล้วแลเกินคำลำพัน
ถ้าโรคอาดูล
เกินคำลำพัน
พออาดูล
เกินคำลำพัน
ขอให้พระองค์ทรงทูทาวัน
ถูกแล้วแลจริงแล้วแลส่งสู่สวรรค์
ขอให้พระองค์
ส่งสู่สวรรค์
ลูกจะรวมกันทำแต่ความดี
เอาถูกแล้วแลจริงแล้วแลทำแต่ความดี
ลูกจะรวมกัน
ทำแต่ความดี
ขอรวมกัน
ทำแต่ความดี